ครับขณะนี้ สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับหลวงตาท่านพักเท้า นะครับเมื่อกี้นี้นะครับที่ร่ม ไม้นะครับตอนนี้ท่านก็ธุดงค์ต่อนะครับ ครับตอนนี้หลวงตาท่านธุดงค์ต่อแล้วนะครับ
ไม่ต้องก้ม
จับน้ำไปด้วยนะแม่เด้อจับน้ำไปด้วยจับรวมกันไปเลยครับ เอาซ้อนกันแม่แม่เอาซ้อนน้ำไว้เออแล้วจับไว้จับไว้ครับ ซ้อนน้ำแล้วจับไว้นะครับ ครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ จับน้ำไปด้วยนะครับจับน้ำไปด้วยนะครับ
น้ำยืดตัวขึ้นเลยนะครับยืดตัวขึ้นเลย
ยกขึ้นนะครับยกขึ้นเลย
เอาโต๊ะกันครับโต๊ะกันครับบ้างโต๊ะกันครับผมบ้างโต๊ะกันบ้างโต๊ะกันครับบ้างโต๊ะกัน
สองแพ็คจับไว้แพ็คเดียวยกขึ้นเลยนะครับยกขึ้นเลยแม่แม่ยกน้ำขึ้นก่อน อ่าสาธุครับผม
ขอพรอยู่วัดไหนอยู่วัดหนองคาวารีเจ้าค่ะ คาวารีศรีสาคร ผ่านผ่านมาเลยเจ้าค่ะแต่ว่า
วัดท่าวารีศรีสาครนะครับคุณแม่ท่านบอก
มันจะไปมันจะไปคำชะโนดเจ้าค่ะ
ยกไว้นะแม่นะยกไว้ก่อนเด้อ ยกไว้ให้หลวงตาท่านรับให้ก่อนนะครับ สาธุสาธุครับผม
ไม่ต้องก้มนะครับเงยหน้าขึ้นเลยนั่งตัวตรงๆนั่งตัวตรงๆครับนั่งตัวตรงๆครับผม ไม่ต้องก้มเด้อนั่งตัวตรงๆนะครับ ครับ ตรงๆตรงๆครับผม เอามือแตะไว้ขนมขนมมือแตะไว้ครับมือแตะไว้แตะไว้แตะไว้ครับแตะไว้แตะไว้
บ้านเทื่อมตำบล เขืองน้ำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรนะครับ ตอนแรกหลวงตาจะพัก ที่บ้านเทื่อมนี่แหละครับพี่น้องญาติธรรมแต่ว่า วันนี้ หลวงตาท่านเดินไวมากนะครับซึ่ง เวลาก็ยังเหลือเยอะนะครับ ท่านก็เลย จะธุดงค์ต่อนะครับ
ยกขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นยกน้ำขึ้นเลยยกน้ำขึ้นเลย ยกน้ำขึ้นยกน้ำขึ้น แต่ไม่ลูกแต่น้ำไม่
เตรียมตัวไว้นะครับ
ต้องก้มนะครับเงยหน้าขึ้นเลยเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นครับไม่ต้องก้มเงยหน้าขึ้นนะครับ หน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น ยกขึ้นเลย
สาธุสาธุครับผม
จับน้ำไว้จับน้ำไว้ จับน้ำไว้อย่าปล่อยนะให้หลวงตาเขาก่อนค่อยปล่อยมือนะ
จับไปก่อนนะคุณแม่นะ
ถวายถวายโทรศัพท์เนาะ เอาออกเลยครับ ยกน้ำยกน้ำด้วยครับยกน้ำ
สาธุสาธุครับ
ยกขึ้นนะครับแป๊บเดียวยกขึ้นยกขึ้นครับยกขึ้นลูก
ยกขึ้นนะพ่อเด้อยกขึ้นก่อนนะครับเออแบบนั้นนะครับ ยกให้หลวงตาได้รับให้ก่อนนะครับ
ไม่ต้องก้มครับเงยหน้าขึ้นเลยครับ เงยหน้าขึ้นบารมีหลวงตาเลยครับเงยหน้าขึ้นนะครับ เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นครับ ยกน้ำขึ้นเลย
ท้องหนึ่งนะครับด้านด้านหน้าท้องหนึ่งนะครับ
ครับลงครับลงครับลงครับ เงยหน้าขึ้นนะครับ
สาธุสาธุครับผม
แม่จับลงไว้ อ่าแต่ไว้ก่อนไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้ม
สองสองแพ็คจับไว้นะครับแพ็คเดียวยกขึ้นเลยนะครับ
เงยหน้าขึ้นไม่ต้องก้มเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นครับไม่ต้องก้มครับ
แต่ที่น้ำไว้นะครับแต่ไว้ก่อนนะครับ
จับน้ำไว้อ่าไม่ต้องก้มนะครับเงยหน้าขึ้น ครับนั่งตัวตรงๆเนอะไม่ต้องก้มเนอะไม่ต้องก้มนะครับ ไม่ต้องก้มครับ ผ้านี่ถวายหรือเปล่า พอหน่อยขยับขึ้นมาดิ ขยับขึ้นมานิดนึงครับพอเก็บโทรศัพท์วางไว้เลย
เตรียมพร้อมเลยนะครับผมเตรียมพร้อมเลยนะครับ จับรวมกันได้เด้อคุณแม่เด้อจับรวมกันได้นะครับ ซ้อนกันแล้วก็จับรวมกันได้นะครับ จับไว้ก่อนนะครับ สิ่งของ สิ่งของที่นำมาถวายหลวงตาให้จับขึ้นก่อน ถวายท่านก่อนนะครับ
จับน้ำไว้ครับจับน้ำไว้ครับ ยกน้ำไว้เลยยกน้ำไว้เลยนั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงนั่งลง แตะน้ำไว้เลยแตะไว้ครับ ตรงครับตรงเงยหน้าขึ้นนะครับ
สาธุสาธุครับผม จับน้ำไว้ก่อนนะคุณยายเด้อ
จับน้ำไว้ครับเนี่ยจับน้ำไว้
คุณยายนะครับเนาะคุณยาย
ต้องก้มนะครับเงยหน้าขึ้นนะครับมือแตะน้ำไว้ก่อนครับแตะน้ำไว้ก่อน
จับน้ำไว้ก่อนนะครับจับน้ำไว้ก่อนนะครับ พี่น้องชาวต่างชาติ มารอรับพรจากหลวงตา นะครับ
แตะน้ำแตะน้ำแตะน้ำยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น ยกน้ำยกน้ำยกน้ำขึ้นเลยยกน้ำขึ้นยกน้ำขึ้นครับยกยกขึ้นครับยกขึ้น ยกขึ้นครับยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นเลยยกขึ้น
จุดนี้ญาติธรรมเยอะมากๆนะครับ
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้ม
ยกไปก่อนนะครับผม
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มยกน้ำขึ้นเลยยกน้ำขึ้น ยกน้ำขึ้นยกน้ำขึ้นไม่ต้องก้มนะนั่งตัวตรงๆนั่งตัวตรงๆ
ยกไปรอก่อนนะครับผม
ยกไปรอเลยยกไปรอเลย
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ก้มนะครับนั่งตัวตรงๆตรง ตรงไว้ตรงไว้นะครับเงยหน้าขึ้นแล้วนั่งตรงไว้